สวัสดีจ้ามาเปิดคลิปกันในครัวไทยเล็กๆของเรานะคะ มาดูกันว่าคุณแรมโบ้ซื้อน้ำตาลมาถูกหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ มาดูมาดู นี่เลยค่ะน้ำตาลนะคะ แกซื้อมาถูกด้วย บอกถ้าซื้อไม่เป็นยังไงให้ถามแม่ค้านะแม่ค้า พูดไทยชัด ก็ได้น้ำตาลมานะคะ แล้วก็โอ้โห ได้มานอกเหนือคำสั่งด้วยค่ะ จ้ะก็มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ น้ำส้มนะโอรานค่ะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องดื่มของเขานะคะ เซโรก็คือ ไม่มีน้ำตาลนะ เป็น ไร้น้ำตาลค่ะ อันนี้คือ julmust นะคะ เป็นน้ำดื่มในช่วงคริสต์มาสค่ะ เทศกาลคริสต์มาสก็มีน้ำดื่มเฉพาะด้วยนะ <laughs> เครื่องดื่ม ตามด้วย bröd ก็คือขนมปังแหละ มักกะ ขนมปังแดง ขนมปังธัญพืชนะคะ แล้วก็ กล้วยบานอน ส้ม เคลมันทีน Julostkaka jul คริสต์มาส ost คือชีสนะคะ kaka ก็คือคุกกี้ คุกกี้ชีสคริสต์มาส โครค่ะ ก็เนี่ยขด แดงๆใหญ่ๆก็คือไส้กรอกหรือฮอทดอกนะคะ แตงกวา gurka คุณแรมโบ้เขาเรียก palmsocker จริงๆแล้วคือ coconut sugar ก็คือ น้ำตาลมะพร้าวนั่นแหละเนาะ แล้วก็มี nattkräm dagkräm ก็คือ ครีมกลางคืนแล้วก็ครีมกลางวันจ้ะ Rödbetssallad ก็คือหัวผักกาดแดงๆน่ะ นะคะ เป็นสลัดนะคะ ตามด้วยเบคอน นะคะ แกซื้อยอนสนมานะ เป็น มันฝรั่งที่เขาอบใส่ปลาซิ้นปลาส้มอะไรพวกนี้แหละ วันนั้นแกบอกว่าผักกาดหอมทานผิดอาหารคริสต์มาสหอมไปทาน Potatisgratäng มันฝรั่งกระแทงซึ่งไม่ได้ทานยอนสนแกก็เลยซื้อมาอันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปเข้าเตาอบนะเอาไว้ทานวันหลังจ้ะ แล้วก็อันนี้ kycklingfilé นะคะก็เป็นเนื้อไก่เนื้อไก่นี่ของคิเลนะคะ ตามด้วย toalettpapper คือกระดาษชำระหรือกระดาษในห้องน้ำจ้ะ ใจดีน่ารักแต่บอกกลับมาแล้วบอกว่าเหนื่อยเพราะว่าพาแม่ย่าไป ทำธุระเกี่ยวกับเรื่องต่อใบขับขี่หอม ทำใบขับขี่หอมบอกว่าอ้าวคุณย่าไม่ได้ขับรถทำไมถึงทำใบขับขี่ แกบอกว่า คือใช้แทนบัตรประชาชนได้บัตรประชาชนมีอายุ5ปีแต่ใบขับขี่มีอายุ10ปี หอมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกค่ะแกเหนื่อยเดี๋ยวแอบไปดูแกหน่อยนะจากนั้นเดี๋ยวเรามาจัดของสดชื่น ให้แกจ้ะ อยู่ในความมืดเหมือนเดิมเลยมากพี่น้องดู
Varje dag med olika beslut för att vi ska få mer ren el i Sverige. Och idag är vi glada över att få ett mer modernt förslag på hur man kan söka om
<laughs> เห็นไหม มาอยู่ ในมุมสลัวฮัลโหล älskling
Hallå?
Fyra tonåringar sitter anhållna efter att en misstänkt handgranat detonerade på Rosengård i Malmö i natt.
Är du trött? บอกว่าคุณเหนื่อยใช่ไหม ครับ เขาบอกว่า
Och polisen beskriver idag den här händelsen som en del av en eskalering i Malmö de senaste 2 veckorna med koppling till konflikter som pågår både lokalt och nationellt.
เหนื่อยครับ เนี่ย หอมนี่แหละปิด เพราะว่ารู้อยู่ ว่าแกชอบ ปิดไฟนะคะ
Samtidigt har polisen förhindrat flera och beslag av vapen och handgranater.
ดูข่าวดูข่าว จ้ะโอเคค่ะเดี๋ยวไปเข้าครัว
Det här är enligt polisområdeschefen som ser mycket allvarligt på utvecklingen.
ทำสมูท ตี้ด้วยเบอร์รี่ต่างๆที่เราเก็บไว้ในช่วงฤดูร้อนกันนะจ๊ะ เราเตรียมถ้วยไว้ใส่เบอร์รี่ของเราประมาณ8ใบนะ เรามาดูกันว่าเราจะใส่อะไรบ้างในการทำสมูทตี้ของเราจ้ะ อันนี้ปี67นะคะสตรอเบอรี่ในสวนค่ะสตรอเบอรี่ jordgubbar บลูเบอรี่ ที่นี่เขาเรียก blåbär นะคะ Hallon หรือว่าราสเบอร์รี่นะคะ เราจะเอามาวางไว้ในอุณหภูมิห้องสักพักหนึ่งก่อนเพื่อ ให้น้ำแข็งเขาละลายนะไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องปั่นพังจ้ะ3อย่างละ lingon ผลไม้สร้างรายได้เงินแสนของเรานะคะ lingon เรามีขายตลอดทั้งปีนะแช่แข็งจ้ะ Currant สีแดงนะคะที่นี่เขาเรียกว่า Röda vinbär นะคะ ในสวนของเราเอง Svarta vinbär ก็คือ currant สีดำนะคะ ในสวนของเรานะคะ อยู่ใต้ต้น เมเปิลนะจ๊ะ Rönnbär นะคะ ผลไม้ที่มีรส เปรี้ยวขมฝาด นิดหน่อยนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายสูง ต้นสวยๆในสวนเรา ส่วนนี้เราจะใส่แอปเปิล กล้วยและก็ส้มนะคะ แต่ว่าเราจะยังไม่ปอก แอปเปิลเพราะว่าตอนทำเดี๋ยวเราค่อยใส่ ไม่งั้นเดี๋ยว แอปเปิลมันจะดำ ตอนนี้เราจะปล่อยให้ น้ำแข็งเขาละลายก่อน ก่อนที่เราจะมาทำสมูทตี้นะจ๊ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 อย่างค่ะ เรามาทวนกันอีกครั้งนะคะ Röda vinbär คือแลนสีแดง Svarta vinbär คือแลนสีดำ Rönnbär Äpple แอปเปิล Clementin ส้ม Jordgubb สตรอเบอรี่ Banan กล้วย Hallon ราสเบอร์รี่ ตามด้วย Blåbär หรือว่าบลูเบอร์รี่นะคะ แล้วก็ lingon ค่ะ เราจะใช้น้ำผึ้งดอกฟันสิงโต หรือว่าที่นี่เขาเรียกว่า sirap นะคะ น้ำผึ้งที่เราทำมาจากดอกไม้เขาเรียกว่า sirap แต่น้ำผึ้งที่มาจากผึ้งเขาเรียกว่า honung ค่ะ นี้เราทำไว้ในช่วงฤดูร้อนนะคะ โอ้โห เต็มพิกัดเลยพี่น้องจ๋า โอ้โห สุดยอดเลยจริงๆ แล้วก็ยังจะต้องมีนมอีกนะคะ อันนี้เราจะปั่นด้วยโถใหญ่นะ อันนี้ทิ้งช่วงไว้สักพักหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวเรามา อัปเดตในตอน ปั่นตอนทำกันเนาะ จะได้ดื่มไปพร้อมๆกันจ้า ผลไม้ในรั้วในสวนของเราทั้งนั้นเลยนะคะ ยกเว้นกล้วยและส้มจ้ะ เราวางไว้ในอุณหภูมิห้องไปพักหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้รู้สึกว่าสตรอเบอรี่ของเราก็คือมีน้ำซึมออกมาแล้วก็คือนิ่มลงแล้ว ทีนี้เรามาทำการ ปั่นกัน สตรอเบอรี่ ครบแล้วจ้ะ จากนี้เราก็จะใส่ น้ำผึ้งดอกฟันสิงโตนะคะ นมค่ะ เมียวนะคะ ลืมเปิดกล้องจ้ะ ปั่นไปตั้งนาน <laughs> ลืมเปิดกล้อง น้ำผึ้งติด คุณแรมโบ้ทานข้าวผัด แฮมไปนะคะ ก็หาของหวานก็แก๊กก็แก๊กหอมบอกกำลังปั่น น้ำอยู่ เต็มคาราเบล เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจากสมูทตี้เบอร์รี่เกือบ10อย่าง รวมผลไม้ทั้งหมด10อย่างนะจ๊ะ ก่อนที่จะมาชิมไปพร้อมๆกันนะ หอมก็จะเอาไปให้คุณแรมโบ้ก่อนจ้ะ แกอยู่หน้าทีวีนะคะ นี่นะ ส่วนของผักกาดหอมแก้วนี้ก็จะเก็บไว้ ในตู้เย็นก่อนค่ะ เราก็จะมี หลอดสีชมพูของผู้หญิงนะ หลอดสี เขียวของผู้ชายค่ะ แก้วนี้เดี๋ยวเรามาดื่มไปพร้อมๆกัน ขอเอาแก้วนี้ไปให้คุณแรมโบ้ก่อนจ้ะ แก้วนี้เดี๋ยวหอมเอาไปเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ สีสันสดใสเลยจ้ะ กับม่านสีชมพูของเรานะคะ โห สโกน ละมุนลิ้น หอม มัน นมเนาะ หอมผลไม้เบอร์รี่ต่างๆนะคะ สุดยอดเลยจ้ะ กลมกล่อมกับน้ำผึ้งดอกฟันสิงโต เข้าไปหาคุณแรมโบ้มาแกบอกว่าขอบคุณมากอร่อยจ้ะ ตอนแรกว่าจะเอาสตรอเบอรี่มา เสียบตรงนี้ค่ะพอผ่าแล้วกรอบปุ๊บเลยเพราะว่ามันแข็ง <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำโยนใส่ลงไปเลย โอ้ยชื่นใจชื่นใจ ชื่นใจมากๆ มุมใหม่ในครัวไทยของเราโอ้โห สดใสมากเลย ปรับเปลี่ยนมุมนู้นมุมนี้มันเปลี่ยนบรรยากาศ จ้า What and screen What จิติก็ตะโกนซะเสียงดัง โอ้ยชื่นใจ ทำบ่อยนะแต่ว่า ไม่ค่อยได้รีวิวจ้ะเพราะว่าหอมจะไม่ค่อยเอามาปั่นครัวไทยเวลาปั่นครัวไทย บางครั้งเคยไฟดับ ตรงเนี้ยนะคะมันจะเป็นไฟเฉพาะ โอ้ รสสตรอเบอรี่ คลิปนี้ก็จบลงโดยบริบูรณ์นะคะต่อจากคลิปจัดตกแต่งผ้าม่านนะคะแล้วก็ต่อมาก็คือมารีวิวว่าคุณแรมโบ้กลับจากตลาดได้น้ำตาลมา ถูกต้องไหมนะคะได้น้ำตาลมาถูกต้องเราก็มาปั่นน้ำสมูทตี้หรือว่าน้ำผลไม้รวมๆดื่มแบบชื่นใจนะคะขอบคุณที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจนะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Jättegott, tack så mycket. Wow.
ไม่เป็นไรขอบคุณเช่นกันค่ะ Var så god เขาบอกว่า Jättegott tack så mycket ขอบคุณ มากอร่อยมาก